สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ระหว่าง สามสิบ วัน สองสาม วันที่ผ่านมาเราพูดกันถึงเรื่องการ งานเลี้ยงการทานเหล้าองุ่นการไป ใช้ชีวิตที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยรับเชิญไปนู่นไปนี่วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ บุตรศิลาพูดไว้บทที่ สามสิบสอง ตั้งแต่ ข้อหนึ่งเป็นต้นไปเลยถึงข้อ สิบสาม พูดไว้บอกว่าการวางตัวในงานเลี้ยง การวางตัวในงานเลี้ยง ถ้าเรามีประสบการณ์รับเชิญไปในงานเลี้ยงต่างๆมากมายนะครับเป็นชีวิตชาวบ้านของเราในสังคมที่เราอยู่นะครับดูซิว่า บุตรศิลาว่าไงบอกว่าถ้าท่านได้รับเชิญให้เป็นผู้จัดงานเลี้ยงคือเป็นคนจัดงานเลี้ยงเลยนะอย่าหยิ่งผยอง จงวางตนเหมือนผู้รับเชิญคนอื่นๆจงเอาใจใส่ดูแลผู้อื่นแล้วจึงไปนั่ง เมื่อท่านทำหน้าที่เสร็จแล้วท่านจึง เข้าประจำที่ร่วมรื่นเริงยินดีกับเขา ท่านจะได้รับมงกุฎเป็นรางวัลที่ได้จัดงานอย่างดี ท่านผู้อาวุโสจงพูดเถิดเพราะท่านมีความเหมาะสม จงพูดแต่พอควร เพื่อจะไม่รบกวนการเล่นดนตรีเมื่อฟังดนตรีอย่าพูดมากเกินไป และอย่าอวดฉลาดผิดกาลเทศะ แก้วโกเมนประดับแหวนตราทองคำฉันใด วงดนตรีบรรเลงก็ทำให้งานเลี้ยงรื่นเริงฉันนั้น มรกตประดับหัวแหวนทองคำฉันใด การขับร้องที่ไพเราะย่อมทำให้การดื่มเหล้าองุ่นชื่นใจฉันนั้น ท่านเป็นหนุ่มจงพูดเถิด ถ้าจำเป็น แต่ท่านมีผู้ถามอย่าพูดมากกว่าสองครั้ง จงพูดสั้นๆใช้คำน้อยแต่มีเนื้อหามาก จงทำตนเหมือนคนมีความรู้แต่พูดให้น้อย เมื่อท่านอยู่กับคนสำคัญอย่าตีตนเสมอเขา อย่าพูดพล่ามเมื่อคนอื่นกำลังพูด ฟ้าแลบนำหน้าฟ้าร้องฉันใดชื่อเสียงดีย่อมนำหน้าคนสงบเสงี่ยมฉันนั้น จงลุกขึ้นเมื่อถึงเวลาอย่ารออยู่จนเป็นคนสุดท้าย จงรีบกลับบ้านอย่าชักช้า จงสนุกสนานและทำตามใจชอบเมื่ออยู่ที่บ้านแต่อย่าทำบาปโดยพูดหยิ่งยโส จงถวายพระพรพระผู้ทรงสร้างท่านสำหรับทุกสิ่งเหล่านี้ พระองค์ประทานสิ่งดีๆแก่ท่านอย่างล้นเหลือ ครับพี่น้องในบุตรศิลาวันนี้เตือนเตือนแม้กระทั่งว่าไปงานเลี้ยงไป ร่วมงานที่ไหนก็ตามใครเขาเชิญไปก็ตามหรือว่าเราจัดงานของเราเองก็ตามเนี่ยเราก็ต้อง เป็น ผู้ที่จะต้องทำให้ งานนั้นน่ะ มีความหมายมีความสำคัญแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราสำคัญแต่ว่างานนั้นสำคัญใช่ไหมการอยู่ท่ามกลาง ผู้อื่นนั้นแน่นอนไม่มีใคร ชอบหรอกถ้า เราจะไปโอ้อวดตนเองไปพูดจา ยกตนข่มท่านหรือไป แสดงว่าตนเองนั้นยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นตนเองนั้นมีความสำคัญกว่าคนอื่นใช่ไหมไปอวดยิง จองหองในท่ามกลาง ผู้อื่นเนี่ยไม่มีใครชอบอันนี้แน่นอนที่สุดนะเพราะฉะนั้น เวลาเราไปพบใครพบปะหรือว่าเราจะพูดหรือทำอะไรก็ตามขอให้เราทำด้วยความสุภาพด้วยความถ่อมตนนะครับแล้วก็รู้จักนะรู้จักที่จะให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติคนอื่นก็คือด้วยการเวลาเขาพูดเราก็รู้จักฟังฟังว่าเขาพูดอะไรด้วยความเอาใจใส่ตั้งใจฟังไม่ใช่เขาก็พูดไปแล้วก็เห็นหลายครั้งนะเวลาที่ไปงานต่างๆเนี่ยเอาเขามีขึ้นไปเชิญคนไปกล่าวอวยชัยให้พรงานแต่งงานอย่างเงี้ยอวยชัยให้พรไอ้คนข้างล่างก็คุยกันไม่ฟังเลยว่าเขาพูดอะไรอันเนี้ยเสียมารยาทนะครับเราต้องรู้จักที่จะฟังเวลาที่มีคนพูดให้ฟังเราก็ฟังเขามีพิธีการเราก็ต้องร่วมจิตร่วมใจและก็สนใจในพิธีการนั้นคือการให้เกียรติให้เกียรติกับเจ้าภาพให้เกียรติกับคนที่กำลังพูดนั้นหรือบางครั้ง เราอาจจะได้รับเชิญให้ขึ้นไปพูดเองก็ตามเนี่ยพูดอวยพรให้คนนี้คนนั้นอะไรต่างๆเนี่ย เราก็พูดพอประมาณ พูดสั้นๆแต่ว่าได้ใจความชัดเจนแล้วก็พูดในแง่บวกนะพูดที่จะทำให้ในคนฟังนั้นเกิดความยินดีไม่ได้พูดแล้วก็เกิดความ กินแหนงแคลงใจอย่างนี้ไม่ได้หรือว่าพูดเยินเย้อจนกระทั่งขึ้นไปเทศเหมือนกับไป ปาฐกถาอะไรอย่างนี้คงไม่ใช่นะงานเลี้ยงที่เรารับเชิญไปเนี่ย ครับสมมติว่างานแต่งงานเนี่ยเราไปพูดในงานแต่งงานเราก็พูดอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรสักนิดน้อยครับไม่ต้องไม่ต้องยาวไม่ต้องยาวนะครับเขาเขาคนเขามีพูดอีกเยอะแยะเราไม่ต้องยาวก็ให้เกียรติเราดีแล้วเราก็รู้จักให้เกียรติเขาแล้วก็ให้เกียรติกับคนที่มาฟังนั้นด้วยนี่เป็นเป็นมารยาทนะเป็นมารยาทของเราที่จะต้องไปนะเพราะฉะนั้นการไปร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์ที่ไหนก็ตามมันมีทั้งคนที่เรารู้จักทั้งคนที่เราไม่รู้จักและเวลาที่ขึ้นไปทุกคนก็อาจจะเฮ้ยคนนี้เป็นใครถ้าไม่รู้จักถ้ารู้จักแล้วเขาก็โอเคก็เข้าใจเราเป็นใครใช่ไหมเพราะฉะนั้น พยายามที่จะทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสิ่งที่สมควรที่สุดนะนั่นก็คือการ มีชีวิตด้วยความสุภาพถ่อมตนเห็นไหมการจะพูดจะทำจะ เดินหรือว่าจะอะไรต่างๆก็รู้จักที่จะทำด้วยความสุภาพและก็ตรงนั้นแหละจะทำให้เราได้ รับ ความชื่นชมยินดีแล้วก็ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหรือว่าผู้ที่เป็นงานของเขาเราก็ให้เกียรติกับเขาตรงนั้นนะนี่คือสิ่งสำคัญนะครับอย่าไปมองว่ามันพื้นๆนะครับก็ขอให้เราสำคัญที่สุดเลยก็คือนำความรักของเราไปในที่ต่างๆใช่ไหมไปร่วมงานเลี้ยงก็นำความรักไปด้วย รักก็คือ คิดดีพูดดีและทำดีพร้อมที่จะส่งเสริมทุกๆคนในแง่ที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด